เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ 16 อันดับเกมสร้างเมืองวางแผนงานดีที่น่าเล่นกันบ้างนะครับจัดกันมาทั้งแบบวางแผนการรบบริหารเมืองกันแบบชิลๆคอเกมแนว RTS หรือ Strategy เนี่ยต้องมาดูกันก่อนเลยในคลิปนี้ทั้งหมดจะมีเกมอะไรที่น่าเล่นกันบ้างก่อนจะไปรับชมครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พามาดูกันที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับกับเกม Civilization 7 ตำนานเกมสร้างอารยธรรมระดับโลกครับกลับมาอีกครั้งในภาค 7 พร้อมยกระดับทุกอย่างให้ลึกมากกว่าของเดิมแกนหลักยังคงเป็นการเล่นแบบสไตล์ turn-based ให้เราพัฒนาอาณาจักรจากจุดเริ่มต้นเล็กๆไปสู่การเป็นมหาอำนาจจะเลือกเส้นทางไหนก็ได้ทั้งชนะด้วยกำลังทหารใช้วัฒนธรรมขยายอิทธิพลดันวิทยาศาสตร์จนล้ำสุดหรือจะครองโลกด้วยการทูตก็มีให้เลือกกันเลยทุก turn นั้นส่งผลต่ออนาคตของอาณาจักรของเราเองอีกทั้งในภาคนี้ครับมีการปรับให้ AI คิดอย่างเป็นระบบมากยิ่งขึ้นเล่นแล้วเนี่ยรู้เลยว่าความท้าทายเนี่ยจัดเต็มกว่าของเดิมรายละเอียดภูมิประเทศอย่างภูเขาป่าหรือแม่น้ำเนี่ยปรับให้ดูสมจริงกว่าในภาคที่แล้วถือได้ว่าเป็นหนึ่งเกมฟอร์มยักษ์ที่น่าเล่นสายวางแผนไม่ควรพลาดครับ เกมที่ 2 Commandos Origins เกมวางแผนลอบเร้นสุดคลาสสิกที่กลับมาอีกครั้งพร้อมความท้าทายแต่ปรับให้เล่นง่ายกว่าที่เคยตัวเกมจะพาเราย้อนไปยังจุดเริ่มต้นของหน่วยคอมมานโดในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เราจะได้คุมทีมทหาร 6 คนแต่ละคนมี skill เฉพาะตั้งแต่สายวางระเบิดมือ sniper ไปจนถึงสายสังหารเงียบด่านแต่ละด่านออกแบบมาเป็นแผนที่กว้างครับมีหลายเส้นทางให้เลือกทั้งการบุกแบบตรงๆลอบเร้นหรือหาทางหลบหนีทุกการตัดสินใจคือกลยุทธ์ของเราเองงานภาพกราฟิกจะมาในมุมมอง isometric ครับที่ปรับให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นรายละเอียดของแสงเงาสวยสมจริงแต่ว่ายังคงกลิ่นอายของต้นฉบับเอาไว้ได้ครบถ้วนใครชอบเกมวางแผนลอบเร้นเกมนี้คืออีกหนึ่งงานดีที่ต้องลองกันดูครับ เกมที่ 3 Foundation เกมสร้างเมืองส่วนใหญ่เนี่ยก็แค่ลากเมาส์วางเป็นตารางกันใช่ไหมล่ะครับแต่ว่า Foundation ไม่ใช่แบบนั้นนี่คือเกมอินดี้ที่ให้อิสระกันมาแบบเต็มๆในการออกแบบเมืองแบบยุคกลางอยากจะสร้างหมู่บ้านตรงไหนวางพืชไร่วางป่าไม้หรือโซนทำงานกำหนดเองกันได้ทั้งหมดจุดที่พิเศษคือไม่มีกริบบังคับทุกอย่างวางกันได้อย่างอิสระเมืองที่ออกมาจะดูเป็นธรรมชาติไม่แข็งทื่อเหมือนหลายๆเกมงานภาพอาจไม่สมจริงแบบ Triple A แต่ว่าโทนสีอบอุ่นรายละเอียดดูมีชีวิตชีวาเล่นนานๆเนี่ยดีต่อใจมากๆแถมยังมีภาษาไทยครับทำให้เข้าถึงทั้งผู้เล่นหน้าใหม่และสายจริงจังที่อยากได้เกมสร้างโลกในแบบของตัวเอง Foundation คือเกมที่ไม่ใช่การสร้างเมืองครับแต่มันคือเรื่องราวของอาณาจักรที่คุณนั้นเป็นคนกำหนดด้วยตัวเองครับ เกมอันดับที่ 4 Frostpunk 2 ภาคใหม่ล่าสุดของซีรีส์เกมสร้างเมืองเอาชีวิตรอดในโลกยุคน้ำแข็งครับ โดยในภาคที่ 2 นี้ก็ถือได้ว่าเป็นการสานต่อความสำเร็จจากภาคแรกได้อย่างยอดเยี่ยม การันตีผลงานชนะเลิศของเกมวางแผนแห่งปีเมื่อปี 2024 ที่ผ่านมาจาก Game Award ครับ ลักษณะ gameplay ก็ยังคงเสน่ห์ของเขาเลย คือจะเป็นการเล่นที่เน้นวางผังเมือง และก็บริหารจัดการทรัพยากร รวมไปถึงการเมืองการปกครองเข้าไว้ด้วยกัน ในภาคนี้ครับขนาดสเกลเมืองนั้นจะใหญ่กว่าภาคแรกหลายเท่า พร้อมกราฟิกที่สวยขึ้น รายละเอียด detail ต่างๆ จัดเต็มจริง ฉะนั้นการเล่นเนี่ยมีความซับซ้อนและความกดดันมากกว่าพวกเกมจำลองวางแผนตัวอื่นท้าทาย skill การบริหารของคุณได้อย่างเต็มที่ละ ถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดบวกกับการสร้างเมือง Frostpunk 2 ครับ ต้องหามาเล่นกันให้ได้ครับ เกมที่ 5 Empire of the Undergrowth ในโลกใต้ดินที่เราแทบจะไม่เคยมองเห็นมดคือผู้สร้างอาณาจักรอย่างแท้จริง นี่คือเกมแนว RTS ที่ผู้เล่นนั้นจะได้คุมอาณาจักรมด ตั้งแต่ขุดโพรง สร้างเส้นทางเก็บอาหาร ไปถึงการวางระบบป้องกันรังจากศัตรู ทุกการตัดสินใจครับสำคัญทั้งหมดจะขยายโพรงไปทางไหน ส่งมดออกไปล่า หรือจะเก็บแรงไว้สู้ สิ่งเล็กๆ เหล่านี้คือหัวใจของการอยู่รอด จุดเด่นที่ไม่เหมือนใครครับคือลูกเล่นกิมมิคที่ใส่กันมาแบบแน่นเกม ทั้งเสียง sound ดนตรีบรรยากาศที่แปลกตา แถมยังมีสายพันธุ์มดหลากหลายให้เลือกครับ แต่ละชนิดจะมี skill เฉพาะตัว ต้องบริหารให้สมดุลทั้งกองทัพและก็ทรัพยากรนะ Empire of the Undergrowth ครับจึงไม่ใช่แค่เกมมด แต่มันคือบทเรียนเรื่องกลยุทธ์การเอาตัวรอด และการสร้างจักรวรรดิภายใต้พื้นดิน ที่ไม่ค่อยมีเกมไหนเขาทำกันล่ะครับ เกมที่ 6 Knights of the Crusades ถ้าคุณชอบเกมแนววางแผนกลยุทธ์ผสมกับการสร้างเมือง Knights of the Crusade เป็นหนึ่งในเกมใหม่ที่น่าจับตามองครับ ตัวเกมพาเราย้อนกลับไปยุคสงครามครูเสดเริ่มจากอัศวินเล็กๆ สู่การเป็นผู้นำกองทัพ ต้องสร้างเมืองจัดการทรัพยากร และเสริมกำลังทหารเพื่อทำสงครามขนาดใหญ่ ระบบการเล่นเป็น RTS เต็มรูปแบบ ทั้งการตั้งแนวรบ ใช้กลยุทธ์โอบล้อม และบุกโจมตีปราสาทที่แข็งแกร่ง แต่ละศึกจะทดสอบทั้งการวางแท็กติก และการตัดสินใจของผู้เล่นเอง อีกด้านหนึ่งคือระบบของการสร้างเมืองและศรัทธา ที่เราต้องคุมสมดุลระหว่างเศรษฐกิจและอำนาจทางศาสนาเพื่อขยายอิทธิพลไปทั่วโลก บรรยากาศยุคกลางที่เข้มข้น มีรายละเอียดทั้งยุโรป ตะวันออกกลาง และทะเลทราย ดีไซน์มาได้ครบทั้งสงครามการบริหารและประวัติศาสตร์ภายในเกมเดียวครับ เกมที่ 7 Age of Empires 4 เป็นการชุบชีวิตแฟรนไชส์ RTS ระดับตำนานครับที่กลับมาพร้อมความยิ่งใหญ่ทั้งระบบและงานภาพ ตัวเกมเล่าประวัติศาสตร์จริงผ่านแคมเปญใหญ่ๆ เช่นสงคราม100 ปีระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศส และการขยายอำนาจของมองโก ซึ่งแต่ละชนชาตินั้นจะมีจุดเด่นเฉพาะตัว เช่นมองโกเนี่ยเด่นด้านการรบที่คล่องตัว ส่วนจีนก็จะมีระบบราชวงศ์ครับที่ปลดล็อกโบนัสและ unit เฉพาะในแต่ละช่วงยุค gameplay ยังคงสูตร RTS คลาสสิกที่แฟนๆนั้นคุ้นเคย เก็บทรัพยากร วางแผนสร้างเมือง ยกกองทัพเข้ารบ และเพิ่มรายละเอียดเชิงลึกให้เหมาะทั้งมือใหม่และก็สายจริงจังมากยิ่งขึ้น ทางด้านของภาพเนี่ยปรับสู่สไตล์สมจริงมากยิ่งขึ้นครับ รายละเอียดของสนามรบ เอฟเฟกต์แสงสีดีกว่าของเดิมเยอะ Age of Empires 4 จึงไม่ใช่การหวนคืนของตำนาน แต่มันคืออีกหนึ่ง RTS ที่ยังพิสูจน์ได้ว่าแนวนี้ยังคงมีเสน่ห์จนถึงปัจจุบันแหละครับ เกมที่ 8 Anno 1800 ถ้าใครอยากได้เกมสร้างเมืองที่ดู advance ขึ้นมาครับ ต้องมาลองเกมนี้กันดู โดยเกมนี้จะพาเราย้อนไปสู่สมัยยุคประวัติศาสตร์ของอุตสาหกรรมกันเลยครับ เป็นการสร้างเมืองแบบสมจริง ที่เราจะได้ตะลุยภารกิจก่อร่างสร้างอาณาจักรของเราขึ้นมา จุดเด่นของเกมคือระบบการเล่นแบบ Tier Advancing ครับ หรือการสร้างแบบไล่ระดับไปเรื่อยๆ เช่น ถ้าไม่มีโรงไม้ก็จะไม่สามารถสร้างบ้านได้อะไรประมาณนี้ ซึ่งนอกจากการพัฒนาเมืองแล้วยังต้องคอย balance แรงงานด้านต่างๆ ด้วย เพื่อให้เศรษฐกิจในเมืองเกิดความสมดุล เรียกได้ว่าเขาแทบจะใส่ใจทุกรายละเอียดกันมาแบบจัดเต็มเลยทีเดียว จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคืองานภาพครับ สวยค่อนข้างอลังการ แบบซูมเข้าไปเห็นรายละเอียดของสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ได้เลยแหละครับ เกมที่ 9 Total War Warhammer 3 เกมที่รวมทั้งความยิ่งใหญ่ของสงครามและโลกแฟนตาซีสุดอลังการเข้าไว้ด้วยกัน ถ้าคุณไม่เคยเล่นเกมแนวนี้มาก่อนเนี่ย ให้นึกเกมที่คุณจะได้เป็นแม่ทัพที่ต้องคุมทั้งอาณาจักรและกองทัพในเวลาเดียวกัน คุณจะสร้างเมืองเก็บทรัพยากรทำการทูตกับอาณาจักรอื่น ส่วนการรบจริงเนี่ย เกมนี้จะเข้าสู่สนามรบแบบ 3D ที่มี unit เป็นนับหมื่นครับ ทั้งทัพมนุษย์ มังกร และปีศาจขนาดยักษ์ สิ่งที่ทำให้ภาคนี้พิเศษครับคือบรรยากาศของโลก Warhammer ที่เต็มไปด้วยรายละเอียดภาพสวย และก็เอฟเฟกต์ต่อสู้สุดอลังการ เห็นทั้งทัพชนกันระเบิดเวทมนต์และเสียงดนตรีที่เร้าใจ แม้ว่าคุณจะไม่เคยแตะซีรีส์นี้มาก่อนครับ แต่ถ้าสนใจเกมสงครามแฟนตาซีแบบจัดเต็มแล้วก็ที่ให้ความสุขทั้งด้านภาพและอารมณ์ Total War Warhammer 3 ครับ อาจจะเป็นเกมที่คุณต้องลองสักครั้งละครับ อันดับที่ 10 Tropico 6 นี่คือเกมสร้างเมืองบริหารประเทศที่จะพาเราเป็น El Presidente ครับผู้นำเกาะเล็กๆในทะเลคาริบเบียน หน้าที่ของเราคือการควบคุมแทบทุกอย่างครับ ทั้งการวางผังเมือง การสร้างระบบเศรษฐกิจ การดูแลประชาชน ไปถึงการจัดการกับฝั่งตรงข้าม และการเมืองนานาชาติ ภาคนี้ครับพิเศษกว่าภาคก่อนๆเพราะว่าไม่มีการจำกัดแค่เกาะเดียว แต่จะให้เราเนี่ยสร้างหมู่เกาะหลายแห่งเชื่อมกันด้วยสะพานและท่าเรือ เมืองจึงออกมาดูมีชีวิตชีวา และก็สมจริงมากยิ่งขึ้น อีกจุดหนึ่งที่แฟนๆชอบครับคือเกมนี้โทนเกมเนี่ยมีอารมณ์ขันเสียดสีการเมืองมาเบานะทำให้เล่นเพลินแม้ว่าต้องวางแผนเยอะก็ยังสนุกกันอยู่ โทนเน้นความสดใสรายละเอียดจัดเต็มครับทั้งตึกรามบ้านช่องสถานที่ท่องเที่ยวและก็บรรยากาศริมทะเลใครที่ชอบเกมแนวสร้างเมืองแบบไม่เครียดจนเกินไปมีอารมณ์ขันแทรกตลอดเกมนี้ตอบโจทย์กันเลยครับ เกมที่ 11 Farthest Frontier เกมสร้างเมืองผสมแนว Survival ครับที่จะพาเราเข้าสู่บรรยากาศยุคกลางแบบสมจริงกันแบบสุดๆ ผู้เล่นจะได้เริ่มจากชาวบ้านกลุ่มเล็กที่ต้องอพยพมาตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ห่างไกล จากนั้นต้องสร้างชุมชนขึ้นมาจากศูนย์ตั้งแต่การปลูกพืชเก็บเกี่ยวดูแลแรงงานจัดการทรัพยากร ไปถึงการป้องกันเมืองจากภัยธรรมชาติโรคระบาดสัตว์ร้ายและผู้บุกรุกที่จะมาโจมตี จุดที่เด่นที่สุดของเกมนี้ครับคือระบบการเกษตรที่ละเอียดกว่าหลายๆเกม ทั้งความอุดมสมบูรณ์ของดินศัตรูพืชและฤดูหนาวที่ส่งผลต่อผลผลิตทำให้ทุกการวางแผนเนี่ยมีผลต่อการอยู่รอดของภายในเกมนี้ และนอกจากนั้นยังมีโหมดการเล่นหลากหลาย เช่น Pacific Mode สำหรับคนที่อยากสร้างเมืองสงบๆหรือจะเป็นการเลือกความยากสูงๆเน้นคอนเทนต์ก็ทำได้เหมือนกัน สภาพแวดล้อมให้ feel เหมือนเมืองยุคกลางที่มีชีวิตจริงๆ บอกเลยว่าเกมนี้เล่นแล้วสบายตาสบายใจ สายสร้างเมืองเนี่ยต้องมีติดเครื่องกันไว้แล้วครับ เกมที่ 12 Stronghold Definitive Edition พามาดูกับเกม RTS ระดับตำนานครับที่หวนกลับมาเอาใจสายสร้างเมืองกันอีกครั้งหนึ่ง ในภาคนี้เป็นการ remaster ใหม่ของ Stronghold Crusader ดั้งเดิม ภายในเกมจะให้ผู้เล่นสวมบทบาทเป็นลอร์ดผู้ยิ่งใหญ่ครับท่ามกลางดินแดนตะวันออกกลางณยุคสงครามครูเสดเป้าหมายหลักคือการสร้างป้อมปราการอันแข็งแกร่งที่ไม่อาจถูกทำลายได้ ควบคู่กับการบริหารจัดการเศรษฐกิจและพัฒนาบ้านเมืองรวมไปถึงการยึดครองดินแดนครับและป้องกันอาณาจักรจากศัตรูกันด้วย จุดเด่นในเวอร์ชันนี้ครับคือมีการเพิ่มแคมเปญใหม่ที่มีเนื้อหาทางประวัติศาสตร์เข้ามาใหม่เยอะมากๆ รวมไปถึงแผนที่ขนาดใหญ่ขึ้น กราฟิกดีขึ้น แต่ยังคงเอกลักษณ์แบบ isometric เอาไว้ได้อย่างครบถ้วน ซึ่งหลายๆ อย่างผมว่าค่อนข้างดูดีมากกว่าภาคเก่าๆนะ ถ้าคุณเป็นแฟนเกม RTS ยุคคลาสสิกอยู่แล้วแล้วก็ชอบการวางแผนแบบเล่นระยะยาว เกมนี้ไม่ควรพลาดครับ เกมที่ 13 Manor Lords นี่คือเกมสร้างและบริหารเมืองในธีมยุคกลางก็มากันอีกแล้วครับ เราจะได้เล่นเป็นท่านลอร์ดคอยวางแผนพัฒนาหมู่บ้านให้เติบโตเป็นเมืองใหญ่ จัดการทรัพยากร รวมถึงขยายดินแดน และทำสงครามยึดพื้นที่ โลกภายในเกมถือว่าทำออกมาค่อนข้างสวยงามเอามากๆครับ กราฟิกดูดีตรงปก บรรยากาศต่างๆ ดีไซน์มาได้สมจริง ทั้งบ้านเรือน ผู้คน และก็วิถีชีวิตที่ชอบมากๆครับ คือระบบของการสร้างภายในเกมนี้ สิ่งปลูกสร้างต่างๆเนี่ยเราสามารถวางกันได้อย่างอิสระเลย ปรับหมุนได้ตามต้องการ จุดนี้ถูกใจสายสร้างสาย create เมืองกันอย่างแน่นอน แถมต้องวางกลยุทธ์ในการทำสงครามกันด้วยครับ ที่ออกแบบ gameplay การต่อสู้เน้นความสมจริงไม่แพ้ส่วนอื่นๆนะ เอาเป็นว่าถ้าคุณชอบเกมสร้างเมืองที่ได้วางแผนการรบไปด้วยแบบนี้ เกมนี้น่าสนใจควรค่าแก่การเล่นสักครั้งละครับ อันดับที่ 14 Crusader King 3 ถ้าใครที่อยากลองเกมแนว simulation ที่ไม่ใช่แค่ชีวิตประจำวัน แต่อยากเป็นการจำลองทั้งอาณาจักร Crusader King 3 คือคำตอบครับ เกมนี้จะให้คุณสวมบทบาทเป็นกษัตริย์หรือขุนนางในยุโรปยุคกลาง บริหารทั้งดินแดน การเมืองศาสนา และตระกูลของตัวเอง สิ่งที่ทำให้เกมนี้ไม่เหมือนใครครับ คือระบบของสายเลือดและตระกูล การแต่งงานไม่ได้มีแค่ความรัก แต่เป็นกลยุทธ์ในการสร้างพันธมิตร หรือจะเป็นการต่อยอดทางอำนาจ การมีทายาทไปถึงอนาคตของราชวงศ์ของคุณธีมเกมบรรยากาศยุคกลางครับ และ interface ที่ละเอียดยิบเข้าใจง่าย สายวางแผนกลยุทธ์ต้องชอบแน่นอนธีมยุโรปยุคกลาง และ interface ที่ละเอียดเข้าใจง่ายสำหรับสายกลยุทธ์ใครชอบเกมที่ผสมผสานและการจำลองชีวิตบวกกับการเมืองเข้าไว้ด้วยกัน Crusader King 3 ครับคือหนึ่งในเกมที่คุณต้องลองนะครับ เกมที่ 15 Dutch Front RTS เกมวางแผนการรบแบบเรียลไทม์ที่เน้นความสมจริงแบบโหดๆครับ ผู้เล่นจะได้สวมบทบาทเป็นแม่ทัพในยุคที่โลกไม่เหลืออะไรแล้วทางทรัพยากรที่ขาดแคลนศัตรูที่เหนือกว่า และเราต้องหาทางรอดไปให้ได้โดยการวางแผนให้รัดกุมที่สุด สิ่งที่โดดเด่นครับคือระบบการรบที่ไม่ได้เน้นแค่การสั่ง unit บุกเพียงอย่างเดียว แต่ต้องใช้กลยุทธ์เช่นการโอบล้อมตัดเสบียง หรือโจมตีจุดอ่อนของข้าศึก นอกจากนั้นยังมีระบบการวางแผนในภาพรวมผ่านแผนที่โลกที่ให้ผู้เล่นเคลื่อนพลไปยังจุดยุทธศาสตร์ต่างๆ บริหารเศรษฐกิจ และนำ unit ที่รอดชีวิตในแต่ละด่านมาใช้งานต่อกันได้ด้วย ทางด้านของกราฟิกครับ Dutch Front RTS ใช้โทนแบบ grimdark ที่ให้ความรู้สึกหม่นดิบเถื่อน แต่ว่าสื่อบรรยากาศอารมณ์โหดร้ายของสงครามได้แบบเต็มที่ จัดได้ว่าเป็นเกม RTS ตัวใหม่ที่น่าสนใจกันอยู่ไม่น้อยนะครับ เกมที่ 16 City Skyline เกมที่รถติดยาวเป็นกิโล บางทีปล่อยทิ้งไว้เป็นเดือนก็ยังไม่หาย ใช่แล้วครับ นี่คือ City Skyline หนึ่งในเกมสร้างเมืองที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เราจะได้สวมบทเป็นนายกเทศมนตรี เริ่มสร้างเมืองจากศูนย์ ออกแบบถนน วางระบบไฟ น้ำ และการขนส่งสาธารณะ ไปจนถึงการดูแลงบประมาณและคุณภาพชีวิตของประชากร เสน่ห์ของเกมอยู่ที่การ balance ระหว่างการขยายเมืองให้เติบโต กับการแก้ปัญหาที่ถาโถมเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นรถติด มลพิษ หรือเศรษฐกิจถดถอย อีกหนึ่งจุดที่ทำให้เกมนี้ครับฮิตมาอย่างยาวนานคือการรองรับ mod ที่มีมากมาย ผู้เล่นสามารถโหลดแผนที่ สิ่งปลูกสร้างหรือระบบใหม่ๆมาเสริมกันได้แบบไม่มีจำกัดทำให้ประสบการณ์การเล่นเนี่ยแทบจะไม่ซ้ำกันเลยเลยครับ กราฟิกอาจไม่ได้โฟกัสความสมจริงสุดขีด แต่มุมมองภาพรวมของเมืองเนี่ยทำออกมาได้อบอุ่น และก็ดูเพลินมากๆ แถมเกมนี้ลดราคาบ่อยอีกด้วย ซื้อช่วงลดเนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเกมสร้างเมืองวางแผนบนฝั่ง PC นะครับรายชื่อเกมใส่เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ เรียกได้ว่าจัดกันมาแบบหลากหลายแนวหลากหลายสไตล์กันไปเลยนะ หรือคนไหนมีประสบการณ์เล่นเกมอะไรแล้วรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยล่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ